I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง ชาวรถบัสและรถบรรทุกท่านครับ โชคสวัสดิ์ทัวร์ เข้ามาใหม่นะครับ อันนี้รถสวยครับ เฉพาะชุดไฟหน้าสามหมื่น ครับ เฉพาะชุดหน้านะครับ สุดยอดครับคันนี้สวย บัสสิบสองเมตรนะครับ ช่วงล่าง Nissan เฟืองท้าย Nissan นะครับ ภาษี สามสิบมิยอหกสาม ยางเรเดียน สองเก้าห้าแปดสิบ อาร์ ยี่สิบสองจุดห้านะครับ ยางเรเดียนหน้าหลังนะ เฟืองท้าย Nissan โอ้คันนี้ถังน้ำมันมีเนียมเลยพี่น้อง คัสซีช่วงท้ายสวยครับ เหมือนหูเต้า ตอนนี้หูเต้าเนี่ย มันฉีกนะ คัสซีโซนหน้า เบาะสองสอง ครับ ฝ้า ฝ้าไปเก็บนะครับฝ้าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ดูเครื่องครับ เครื่อง Nissan เครื่องดีครับคันนี้ เบาะหลังโซฟา ประตูสวิงลม ประตูสวิงลมหน้าหลังนะครับคันนี้ เบาะสวยครับ ราคาแสนกว่าบาทแล้วคันนี้ ตู้สูงนะครับ ท้าย ทำใหม่เก็บสีใหม่ในแก้วเลยครับ คาซีเก็บนิดนึงครับ ถังน้ำมันผมเห็นว่าเป็นปีเนียมนะครับ ใช่หรือไม่ อ๋อไม่ใช่ครับถังน้ำมันเหล็กครับพี่น้องโทษที น้ำมันถังเหล็กนะ กองใหญ่ เครื่องน่าจะโอเคครับคันนี้ เดี๋ยวรอเช็คครับ power น่าจะรั่ว ยางสวยครับ ยางหน้าดีสโตน ยางหลังโอตานิ ยางสวยหน้าหลังครับ ตู้บานเกต ยังสวยนะครับ โครงตู้คันนี้สวยจริงครับพี่น้อง สวย คัสซีก็เก็บดำนิดนึงครับ ราคานี้ถือว่าไม่แรงนะ ชุดไฟก็แพงนะครับสามหมื่นกว่านะครับคันนี้ พี่น้องท่านใดสนใจก็ ทักสอบถาม เพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ คลิปมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับ ฝากกดติดตามด้วยครับพี่น้องครับ ติดตามกันอยู่ด้วยกันครับเป็นมิตรภาพกันครับ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับที่กดติดตามรับชมนะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ